อันนี้คือการบืนรถตาแรกของกูเลยด้วย พวกมึงแบบจงเตรียมใจเตรียมตัวเตรียม
ไม่เป็นไร
ชิบหาย
ใจไว้ซะ กูแบบเพิ่งได้ใบขับขี่มาแบบเมื่อวานเนี่ย
มึงซื้อมากี่บาทบอกกูมา
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกดิเดี๋ยวเขารู้กันหมด
ซื้อไปกับกูคือที่ไหน กูจะได้ไม่ไป
สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาซื้อ ใบขับขี่จากดาร์กเว็บเราไปติดต่อเลย แล้วผมก็ได้ทำการติดต่อ
แบบกี่ดาวเกิน
<laughs> ต่อดาร์กเว็บแล้วเขาส่ง location มาให้ผม
ก็แต่เขารู้บ้านผมได้ไงว่าผมอยู่ตรงนี้
เออนั่นดิ
เขาไม่ต้องให้ผมกดอะไรเลยแต่เขาก็มาส่งหนึ่งหน้าบ้านผม
เชี่ย dark web นี่โคตรโหดว่ะ
ไอ้เหี้ย
แล้วมันเล่นยังไงวะ Bijan
กูไม่รู้กูไม่เคยเล่นมัน
ไม่ง่ายได้เลย กูเคยเล่นครั้งสองครั้งเว้ยมึงก็แค่
ไม่เป็น
skill หนึ่งให้โดนก็พอยกขึ้นแล้วก็ต่อ combo ไปเลย
อ๋อ
ยกขึ้นแล้วตาย
เออ ยกขึ้นแล้วยกลงไอ้เหี้ย
แล้วแต่แค่ที่นี่เล่นไง
ทำไปนี่มึงก็รอให้ Bijan ขับมารับมึงก็พอละแค่นั้นแหละ
ขอเซ็ตหยอด
โว้ย
ก็ตายตามตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเอาอะไรไปตายวะ
โอ้โหกูตายตาย
โอ้ ตาย
นั่นไง
ตายจริงไอ้เหี้ย
ตายกูตายไม่ใช่ทางเป็นกู
ไม่เป็นไรปานคนเราพากันได้ เดี๋ยวรอรถคันนี้
ไม่เป็นไงคนเราแก้แค้นไก่ได้
เดี๋ยวรอกูสั่งแลมโบกินี่ก่อนอีก2เวล
ตอนนี้เป็นแท็กซี่อยู่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยตอนนี้แท็กซี่อยู่ต้องรอเงินเยอะๆถึงจะเป็นแลมโบ
เฮ้ยตอนนี้ว่างงานไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไม่ได้ขับ
โอ้ยมันกดได้อีกรอบนึง ไปขึ้นลิงไปขึ้นลิงไปไป
โอ้โหเชียโดนสโล
ไม่เอามากอดกูไปไหนก็ไป
เฮ้ย เออทำไม
ไม่ใช่มึงนะ
อะไรครับเนี่ย
กู หมายถึงไอ้ที่นี่
ต่อเพื่อนอยู่ไอ้เวน
บืนรถครับบืน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว สายด่วนเร็วยิ่งกว่าฟาส8อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไอ้ไก่
ทำไมสายด่วนกูจะตาย
ทุบมันไอ้ไก่ เออสวย
เออตายตายตาย
สายด่วน
เอาดาว
เอาดาว
กูเกือบ
เอาดาว
ดาวดาว
ตาย
เอามังกรเราดาว
เอาตูดเอาตูด
จริงๆมึงเอาตูดฟิเลนไปแล้วนะ
เดี๋ยวกูได้เมนใหม่แล้วว่ะแบบหลังจากวอลขาดโดน nerf มาเยอะจนแม่งเล่นแทบไม่ได้ มาต้องเมนไบจันละ
ชิวเรียน
อ่ะอย่า โดดใส่กูเลยไหมวะ มีความเป็นไปได้สูงมากที่มันจะกระโดดใส่กูในป้อม แล้วกูจะสวนด้วย350ล้านกระบวนท่าของกู อ้าวอ้าว
Nope.
อ้าวนอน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 หามุมก่อนหามุมชนหามุมชนไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคโอเค แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
ช่วยเล็ก
ไปไหนแล้ววะ
ครับ
สู้ๆเพื่อนเฮ้ยเฮียชิบหายมาดิ พุ่งมาดิ เฮ้ยช่วยกูด้วยเลนบน
โอ้โหวิ่งเร็วจัด
มันจะเอาให้ได้
ขอขยะกินหน่อยครับ
ไอ้ไก่ระวังป่ามึงได้โดนเวทแต่ว่ามันไม่มีน่ามีอะไรให้เวทนะ โอเคโอเคมันไปละ
โอ้กูเวทเองอะ
ไอ้เชี่ยแม่งอยู่บนสามเมื่อกี้มันยังอยู่บนอยู่เลย <laughs>
ขอขยะกินหน่อยครับ
ใครก็ได้ซวยคอยแน่
กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังอ้อมอยู่
เหือแตก
ก็
โอ้โอ้โอ้เยอะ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 
โอ้ โอเคไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นใช่ไหมครับ
เชี่ยถ้ากูมีอติกูเอาคืนเลยเบ้อ
ไอ้ไก่ไอ้ไก่เล็กเล็ก
ถ้ากูมีอันติกูก็ไปช่วยได้แต่กูไม่มี
โอ้ย โอ้ โอ้โหเกือบปาดกูไปเฮียเอาปลาตายเออ
ปล่อยมันเลยว่ะ เฮ้ย
จะได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ถอยถอย
ช่วยกูด้วย
เสียต่อก็ได้นะ
สตันได้ โอ้หัวโคตรแรงอะ
ป้อมแตกป้อมแตกไอ้เหี้ยป้อมกูแตก
ได้กลางมาวะเนี่ย
ไม่แตกไม่แตกกูยังกันได้อยู่
เฮ้ยกูได้กลางอยู่ ทันปะวะเนี่ยไม่ทันว่ะ อุ้ยรอดตัวไปบ๊ายบาย <laughs> ไปเจอกันชาติหน้านะน้องๆ เช็ดเครวยรวยรวย
เฮียพระกู
ผู้แสวงบุญ
เฮียพระโซโลคิวอ่ะ
เฮ้ยสุดยอด
ช่วยกูที
พระกำลังไปฮะ
ลงไปไม่ได้วะ
ฮัลโหลน็อตว่าไง
โอ้ปืนนั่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 นนอนนอนไปเจอกัน
ไหน
รับแวะรับโอ้ยไม่ได้ไม่ทัน
โอ้
อุ้ย
เฮ้ยป้อมล่างกูยังไม่แตกเหลือจะเชื่อ
กูขับวนกลับมาชนโอ้โห แหมนกูวนอีกรอบนึงโอ้โห ได้ปะชนคือ
ขอได้ไหมป้าเบง
ฮะ
เชี่ยพระกู
เฮ้ยเก่งเกินไปแล้ว เก่งเกินไปแล้ว
รู้ซึ้งรถพระธรรม
โอ้โห โอ้โห
รถจริง
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยไอ้ไก่เดี๋ยวมึงมาช่วยเลนบนหน่อยนะ เดี๋ยวมึงฟ้าเสร็จเดี๋ยวมึงขึ้นบนเลย
กำลังขึ้นไป
ฟ้าก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
หรือว่ากูขึ้นไปเคลียร์คีปให้มึงเลย
เดี๋ยวมึงฟ้าเสร็จก่อนค่อยไปเคลียร์ก็ได้
เฮ้ยมันอยู่นี่วะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวกูบืนรถไปเดี๋ยวกูบืนรถไป
ๆตายซะมึงอ่ะ
อ๋อขับแล้วขึ้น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 ไอ้ไก่ขึ้น
นี่มาแล้ว
กดเหม็นนะต้องปรับปรุงนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกดปุ่มไม่ขึ้น
เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ
ไม่แย่เลยเหี้ยกดปุ่มไม่ไปไอ้เหี้ย
้ คนซ้อนไม่ขึ้นเลย
มึงขับเร็วไปกูเปิดประตูรถไม่ทัน
โอ้โหเฮ้ย
รถเป็นรอยรถเป็นรอยนะเว้ย
กูเอาตะบองขูดรถมึงด้วยเมื่อกี้
รถเป็นรอยนะเว้ย
ยืนหน้าสู้
รถเป็นรอยนี่ไม่หรูแล้ว
ยืนสู้กับคิวเลนนี่นะครับวิธีสู้กับคิวเลนอย่าหันหลังให้มัน มันจะเกาดากเรา
ไม่เก่งนะเนี่ย
เราจะได้รับ
ไม่เก่งนะเนี่ย
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เก่ง
ถ้าโดนปิด
พาผิดเขาต่างหาก
อุ้ย อุ้ยเพื่อไม่รอดไอ้เหี้ยเอ้ยเจอไฮเตะเอาอะไรไปเอาไปสู้มันวะ มึงไปฆ่ามันให้หน่อยดิไอ้ไก่
ไปลุมพยาเตะดีกว่า
ไป
ลุมพยาเตะ
ว่าเดี๋ยวมันเคลียร์คีย์ต่อ
มึงอ้อมอย่างนั้นมัน
เดี๋ยวมันเคลียร์คีย์ไปชนมัน
กูว่ามันกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย
น่าจะกลับแล้ว กลับแล้ว มึงฟาร์มตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมึงลงไปเอา dark ต่อ
อย่า
อ้าวเฮีย
โอ้โหเหลือนิดเดียวเองเนี่ยถ้าคีมันตีตายแล้วเนี่ย
ไอ้เฮีย
กูยังไม่มีกูแค่เฉยๆคิวเลนกูกำลังจะมีเดี๋ยวนี้แหละ อุ้ยล่างสี่ตัวเอ้ยล่างสามตัว
นี่ไง
ปะเอาเลยพระเอาเลย
พระ 13ไอ้เหี้ย
รถพระธรรม
เฮ้ย
รถพระธรรม
เฮ้ย รู้ถึงรถมาทำเอาไงพระ
เอาเลยจากยามุนี
หลวงพ่อกินน้ำโอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมันมาปะ
มึงเอาต่อไปกูขับไล่มันอยู่
ไอ้เหี้ย หนึ่งตัวครึ่งต่อสามไอ้เหี้ยหนึ่งตัวครึ่งต่อสาม
ได้ ปล่อยไหนปล่อยไหนปล่อยล่าง
ไปบนก็ได้บนยังไม่ได้ป้อมเลย
หนึ่งครึ่ง
มึงขี้เกียจขึ้นไปเคลียร์คีย์บนอ่ะมึงก็
ไอ้ไก่หนึ่งตัวครึ่งต่อสาม
อะไรนะ
เฮ้ยเอามังกรอีกตัวนึง
หนึ่งตัวครึ่งต่อสาม
<laughs> หนึ่งตัวครึ่ง
มึงถึงโกโจเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ
อันนั้นครึ่งตัว
เฮ้ย spoil คนดูอะไม่ดีเลยพวกมึง
ไอ้พวกคนบาป
เฮ้ยเราจะ fight เปล่าคนเราเยอะกว่านะด้านล่างอะ ไอไก่ซ้อนไอปันก็ได้ โอ้ไม่ต้องละ
โอ้มันชนก่อน
เฮ้ยมันคือชีพไหมเนี่ย
คือชีพแต่ได้อยู่
มัน
แล้วไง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 
damage เราเยอะพอ อุ้ย แต่กูเจ็บหนักเลยว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยสโล
สาดกระสุน
สโล
เฮียเสียเลือดเยอะไป
100 ปีพันปีกูจะได้เล่นขึ้นฟาร์มครั้งหนึ่งในแรง
กลับไปซ่อมแป๊บนึง <laughs>
ไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดกูไม่ได้กดยิง
รถล้อหลุดเอากลับไปซ่อม
กลับซ่อมอีกแล้วเข้าอู่บ่อยอะรถคันนี้
นี้ไปนี้เนี่ยเข้าอู่บ่อย แม่ยางางไม่ช่วยเลย
เฮ้ย แม่ยานางถือปืนเนี่ยมาหน่อยดิเดี๋ยวเอาให้แม่ยานางขึ้นว่ะแต่ตอนนี้เอาจริงกูตั้งแต่กูเล่นมานี่ยังไม่ได้รับใครขึ้นรถเลยเนี่ย
เฮ้ย
เติมแก๊สเหรอ
โอ้ชนไม่โดน มันขับยากอย่างว่าไอ้เหี้ย แม่งไงไปกับผีที่ซื้อมามันไม่ช่วยเลยว่ะ อุ้ย
ไป สวัสดีครับน้อง
เฮ้ยบ้าหรอไม่ก็ยืนโง่ให้มันยิง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ทากลัวอยู่แล้ว
เอ้ย
ไอ้เหี้ยมัน โอ้ยถึงไอ้เหี้ย ขยายให้กูสัก1 เซนติเมตรได้ไหม
ปั่นขึ้นมา
ไม่มีกูขึ้น
เอ้ย ชนหน้าแหกเลยสัตว์
มึงเปิดประตูรถไม่ทันอ่ะ
โอเคเลิกกูเกมหลอด
อี ว้าย
Nope.
แฟด
รอคิเลนเข้าอยู่รอคิเลนเข้าอยู่
โอ้โหไม่ต้องเลยวะ เฮ้ย กูหันหน้า
คือเลนเข้าคือเลนเข้า
กูหันหน้า
นี่ทุบเขาเดียวหาย
ยิงสู้
เอ้ย
ยิงสู้
อุ
ยิง้สู้กูยิงสู้
ย อุ้ย แรงยังอะ
จบเลย
เฮีย
จบเลยไม่ยังไงนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่หน้ารถด้วย
เฮียเดินลงมายิงเองเลย โอ้
เออไม่ยังไงช่วยป้องกันรถ
เฮียแม่งขับรถยากว่ะ กู ขายต่อไปขับขี่เอาวะ เดี๋ยวขายถูกๆ
ขัดดาวเว็บ
ได้ไหม กูไม่ต้องใช้แบบขี่กูขับเหมือนทาคุมิได้
โอ้ยเดี๋ยวขับโชว์ไหมตาหน้า
ถ้ากูมีพอ
ขับโชว์เลยดิอยากเห็นนักขับร้าน
เกิดเจ้า
ได้
เต้าหู้อะ
กูไม่ได้ส่งเต้าหู้แล้ว
เอาหู
ส่งอะไร
ส่งความตาย
ไอ้เหี้ยรถส่งเต้าหู้จากดาวเว็บ
กู